เอเลี่ยนตัดสินใจช่วยมนุษย์โลกด้วยการปล่อยแมลงหลายพันล้านตัวลงมา มันสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างลงได้ในทันที สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Day the Earth Stood Still ปี หนึ่งเก้าสองแปด บนภูเขาสูงในอินเดีย นักปีนเขากำลังเตรียมอุปกรณ์สำหรับการปีนเขาครั้งใหม่ ทันใดนั้นเขาก็เห็นลำแสงประหลาดขึ้นท่ามกลางยอดเขา เขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นจึงเดินเข้าไปดู เมื่อมาถึงก็พบกับวัตถุทรงกลมเรืองแสงที่ถูกปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งบางๆ ด้วยความสงสัยเขาใช้เสียมทุบก้อนน้ำแข็งออกแล้วก็พบกับแสงสว่างจ้า หลังจากนั้นเขาก็หมดสติทันที เมื่อวัตถุทรงกลมปริศนาหายไปก็มีรอยกลมๆแปลกๆปรากฏที่แขนของเขา กลับมาในยุคปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ชื่อดอกเตอร์เฮเลนเบนสัน เธอกำลังบรรยายเกี่ยวกับแบคทีเรียจากนอกโลก หลังจากเลิกเรียนช่างเทคนิคในห้องปฏิบัติการก็ชวนเธอไปงานปาร์ตี้ แต่เธอก็ปฏิเสธ เพราะว่าเธอมีลูกรออยู่ที่บ้าน ซึ่งเธอมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนด้วย ลูกของเธอไม่ยอมกินอาหารเพื่อสุขภาพและวันๆน่ะก็เอาแต่เล่นวิดีโอเกม แล้วเฮเลนก็ได้รับโทรศัพท์จากบุคคลนิรนาม แจ้งว่าจะมีรถมารับเธอในเร็วๆนี้ แล้วก็มีรถติดไซเรนของตำรวจมาเคาะประตูหน้าบ้านเธอ ชายคนนั้นแจ้งว่า เอฟ บี ไอ มีเรื่องต้องขอร้องดอกเตอร์เฮเลน โดยไม่ได้บอกรายละเอียดเพิ่มเติม ลูกของเฮเลนตกอยู่ในความดูแลของเพื่อนบ้าน และเธอก็ถูกนำตัวขึ้นรถไปอย่างงงๆ ในระหว่างทางเฮเลนพยายามถามกับ เอฟ บี ไอ ว่าจับตัวเธอมาทำไม เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นคำสั่งเร่งด่วน และมันคงเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ไม่เช่นนั้นเธอคงไม่มีรถตำรวจนับสิบคันมาคุ้มกันอย่างนี้ เมื่อมาถึงสนามบิน ดอกเตอร์เบนสันก็ถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ที่นั่นมีทหารคุ้มกันกับพลเรือนที่ไม่รู้เรื่องที่ถูกลักพาตัวมา ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาสาขาต่างๆ เช่น นักฟิสิกส์นิวเคลียร์ นักดาราศาสตร์ วิศวกรโยธา พวกเขามั่นใจว่ามีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดากำลังเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่ง นักวิทยาศาสตร์ถูกนำตัวไปที่ค่ายทหารในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ทหารขอให้ทุกคนส่งมอบโทรศัพท์มือถือของตน แต่เฮเลนสามารถซ่อนโทรศัพท์ของเธอไว้ใต้เสื้อผ้าได้ พวกเขาได้รับการต้อนรับจากดอกเตอร์ไมเคิลซึ่งเป็นผู้แนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด มีวัตถุปริศนาจากอวกาศกำลังเข้าใกล้โลกด้วยวิธีการโคจรที่แปลกประหลาด จากการคำนวณมันจะพุ่งชนกับดาวโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากความเร็วที่สูงมาก การยิงทำลายมันก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นรัฐบาลจึงจัดตั้งทีมรับมือฉุกเฉิน ซึ่งสามารถจัดการผลของหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งพวกเขามีเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงก่อนที่วัตถุของจักรวาลจะตกลงที่แมนฮัตตันและฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า แปด ล้านคน เฮเลนโทรไปบอกลูกของเธอว่าจะมีพายุลูกใหญ่พัดมา ขอให้เขาหลบอยู่ในห้องใต้ดิน ทหารคนหนึ่งได้ยินเสียงสนทนาของเธอจึงพยายามพังประตูเข้าไปเมื่อรู้ว่าดอกเตอร์เฮเลนลักลอบนำโทรศัพท์เข้ามา ทหารหญิงจึงขอยืมโทรศัพท์เพื่อโทรหาครอบครัว นักวิทยาศาสตร์มุ่งหน้าไปยังจุดที่น่าสงสัยของวัตถุดังกล่าวด้วยวัตถุที่ไม่ทราบชนิดทำให้ทุกคนหวาดกลัวและระบบปล่อยจรวดก็ถูกปิดกั้นโดยบางสิ่งพวกเขาจับมือกันนับถอยหลังรอหายนะที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงแต่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงสว่างจ้าลงมาจากฟ้ามันร่อนลงที่เซ็นทรัลพาร์คผู้คนหวาดกลัวและวิ่งหนีกันอย่างชุลมุนนักวิทยาศาสตร์สวมชุดป้องกันและเข้าไปสำรวจวัตถุปริศนาจากอวกาศเมื่อเข้าไปใกล้พวกเขาก็พบกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงทหารตำรวจและพลซุ่มยิงล้อมรอบวัตถุเรืองแสงเพื่อรอคำสั่งเพิ่มเติมแสงสว่างจ้าส่องเข้าที่เบ้าตาของคนรอบๆแล้วมนุษย์ต่างดาวก็โผล่ออกมาจากด้านในเฮเลนเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกดเธอค่อยๆยื่นมือเข้าไปหามนุษย์ต่างดาวอย่างช้าๆทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นแล้วมนุษย์ต่างดาวก็ล้มลงแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นมันทำให้สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ใช้งานไม่ได้เสียงอัลตราโซนิกทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดหวาดกลัวมันพยายามยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเอเลี่ยนที่บาดเจ็บแต่มันกลับหยุดชะงักและอุปกรณ์ทั้งหมดก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติมนุษย์ต่างดาวที่ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งไปยังแพทย์สนามพวกเขาเสียเวลาไปมากเนื่องจากไม่รู้วิธีรักษาเอเลี่ยนและเอเลี่ยนก็กำลังมีสภาพที่แย่ลงเฮเลนจึงแนะนำให้แพทย์ค่อยๆเอากระสุนออกจากตัวเอเลี่ยนก่อนหลังจากนำกระสุนออกจากร่างกายมนุษย์ต่างดาวแล้วแพทย์ก็พบว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวตัวนี้ดูเหมือนเป็นมนุษย์ธรรมดามากหลังจากผ่าตัดมนุษย์ต่างดาวก็ถูกใส่ไว้ในแคปซูลพิเศษเพื่อเฝ้าดูอาการต่อไปร่างกายของเอเลี่ยนฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในตอนแรกเอเลี่ยนตื่นตระหนกอย่างมากแต่เมื่อเห็นว่าเฮเลนอยู่ตรงหน้าอาการของเขาก็สงบลงร่างกายของเอเลี่ยนค่อยๆกลายเป็นมนุษย์เต็มตัวและเขาดูเหมือนกับนักปีนเขาในปี หนึ่งเก้าสองแปด ทุกประการหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเซ็นทรัลพาร์คทำให้โลกอยู่ในความตื่นตระหนกที่แท้จริงตลาดหุ้นปิดทำการผู้คนอพยพย้ายถิ่นฐานกันอย่างเร่งด่วนผู้คนทั่วโลกกำลังหนีออกจากเมืองใหญ่เนื่องจากกลัวการลุกรานของมนุษย์ต่างดาวขณะที่ประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีหลบอยู่ในที่ปลอดภัยรัฐมนตรีกลาโหมเข้าควบคุมสถานการณ์ในการประชุมฉุกเฉินเธอได้รับแจ้งว่ามนุษย์ต่างดาวสามารถเจาะเข้าไปในดาวเทียมสอดแนมดวงหนึ่งได้จากข้อมูลลับเธอพบว่ามีลูกกลมๆเรืองแสงขนาดต่างๆตกลงไปยังที่อื่นๆทั่วโลกนักวิทยาศาสตร์รายงานการมีอยู่ของ ดี เอ็น เอ ของเอเลี่ยนซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามแบบและเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตนี้เป็นของมนุษย์ ดอกเตอร์เฮเลนบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาที่โลกและได้รับตัวอย่างของ ดี เอ็น เอ มนุษย์มาก่อน นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ต่างดาวสามารถกลายร่างเป็นผู้ชายธรรมดาได้ เมื่อกลับไปเยี่ยมมนุษย์ต่างดาวที่ห้องก็พบว่าเขาสามารถพูดเป็นประโยคได้แล้ว เขาดื่มน้ำและมีอาการสั่น เขาบอกว่าต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะชินกับร่างกายนี้มนุษย์โลกไม่รู้ว่าจะเจรจาอะไรกับมนุษย์ต่างดาวดี รัฐมนตรีกลาโหมตัดสินใจถามมนุษย์ต่างดาวว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ เฮเลนจึงขอให้เขาเล่าเรื่องของตัวเองให้เราฟัง เขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของกลุ่มอารยธรรมมนุษย์ต่างดาว แต่รัฐมนตรีกลาโหมไม่เชื่อจึงวางแผนจะส่งเขาไปสอบปากคำในสถานที่ที่ปลอดภัยเขาเชื่อว่าการค้นพบมนุษย์ต่างดาวเป็นการค้นพบที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และเขายังบอกอีกว่าอารยธรรมนอกโลกนั้นก่อให้เกิดอันตรายอย่างใหญ่หลวงต่อมนุษยชาติเฮเลนรับอาสาทำหน้าที่ทดสอบสิ่งที่จำเป็นทั้งหมดกับมนุษย์ต่างดาวเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จึงยื่นยาให้กับเธอแต่เธอกลับแอบหยิบน้ำเกลือธรรมดาหนึ่งหลอดออกมาจากชั้นวางมนุษย์ต่างดาวบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้และตั้งใจจะออกจากฐานทัพรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าเราปล่อยตัวคุณไม่ได้นะเนื่องจากคุณใช้หุ่นยนต์โจมตีเรามนุษย์ต่างดาวอธิบายว่าไบโอโรบอทจะทำงานเมื่อมีความรุนแรงเท่านั้นรัฐมนตรีกลาโหมไม่ฟังและบอกให้เฮเลนรีบมาฉีดยานายคนนี้ซะเฮเลนกระซิบเบาๆกับเขาว่าคุณต้องรีบหาทางหนีหลังจากนั้นมนุษย์ต่างดาวก็ถูกล่ามและนำตัวไปยังห้องที่มีเครื่องจับเท็จเมื่อถึงจุดหนึ่งมนุษย์ต่างดาวก็ตั้งโปรแกรมใหม่ให้กับเครื่องจับเท็จและเจ้าหน้าที่ก็ถูกไฟฟ้าช็อตมนุษย์ต่างดาวเข้าไปยังจิตใจของเขาและเรียนรู้วิธีหลบหนีออกจากฐานทัพหลังจากได้ข้อมูลเอเลี่ยนก็สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งด้วยความสามารถในการควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เขาโจมตีด้วยอัลตราซาวด์ทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดตกอยู่ในภวังค์หลังจากสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมนุษย์ต่างดาวก็สามารถออกจากฐานทัพไปอย่างเงียบๆจากความวุ่นวายเฮเลนขโมยชิ้นส่วนตัวอย่างของมนุษย์ต่างดาวไปทางกองทัพได้ระดมคนทั้งหมดเพื่อจับมนุษย์ต่างดาวแล้วมนุษย์ต่างดาวก็มาถึงสถานีรถไฟที่นั่นเกิดความวุ่นวายเนื่องจากขบวนรถไฟที่ออกทั้งหมดถูกยกเลิกมนุษย์ต่างดาวรู้สึกหิวเขาจึงใช้พลังซื้อแซนด์วิชฟรีจากตู้ขายอัตโนมัติจากนั้นเขาก็สังเกตเห็นพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงอย่างน่าสนใจอยู่ๆเขาก็รู้สึกป่วยเขาจึงปลีกตัวออกมาอยู่ในห้องน้ำสาธารณะเขาสังเกตเห็นว่ามีเลือดออกมาจากแผลที่โดนกระสุนปืนและเนื่องจากความเปราะบางของร่างกายมนุษย์มนุษย์ต่างดาวจึงหมดสติไปที่บ้านของเฮเลนเฮเลนได้รับแจ้งว่ามีคนไข้ของเธออยู่ที่สถานีรถไฟเมื่อเฮเลนรู้ว่าชายคนนั้นคือมนุษย์ต่างดาวเธอจึงรีบไปรับเขาในทันทีเธอพาเขาขึ้นรถและเขาขอให้เฮเลนส่งตัวอย่างเนื้อเยื่อสีเทามาเขาแต้มมันลงบนแผลแล้วแผลก็หายในทันทีในขณะเดียวกันกองทัพสหรัฐพยายามโจมตีหุ่นยนต์ชีวภาพเมื่อตรวจพบอันตรายที่กำลังมาถึงระบบของหุ่นยนต์ก็เริ่มทำงานทันทีอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารทั้งหมดถูกทำลายทิ้งในพริบตาทำให้เหล่าทหารสิ้นหวังและเฮเลนยังคงทำตามคำแนะนำของมนุษย์ต่างดาวในการเดินทางเมื่อรถมาจอดที่ห้องน้ำมนุษย์ต่างดาวก็ถามเฮเลนเกี่ยวกับพ่อของเด็กเฮเลนบอกว่าพ่อของเขาเป็นวิศวกรทางการทหารและแม่ของเขาก็เสียชีวิตขณะคลอดพ่อของเขาแต่งงานใหม่กับเธอและเสียชีวิตไปแล้วแล้วพวกเขาก็เดินไปที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งมนุษย์ต่างดาวได้พบกับมิสเตอร์วูซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ถูกส่งมาก่อนหน้านี้เพื่อศึกษามนุษย์โลกเขาแนะนำให้มิสเตอร์วูหนีออกไปก่อนที่ปฏิบัติการทางการทหารจะเริ่มต้นขึ้นแต่มิสเตอร์วูยืนยันที่จะอยู่บนโลกต่อไปหลังจากที่เขาศึกษามนุษย์โลกมานานเขาก็รักและเข้าใจมนุษย์โลกมากขึ้นแม้มนุษย์โลกจะทำลายสิ่งแวดล้อมแต่เขาก็ยืนยันจะอยู่เคียงข้างมนุษย์โลกจนวาระสุดท้ายกองทัพพยายามตั้งด่านสกัดก่อนที่ไบโอโรบอทจะทำงานอีกครั้งพวกเขาได้รับโทรศัพท์หลายร้อยสายจากผู้พบเห็นมนุษย์ต่างดาวตามคำสั่งของรัฐมนตรีมนุษย์ต่างดาวตัวนี้เป็นอาชญากรหลบหนีในขณะเดียวกันเฮเลนก็ขับรถพามนุษย์ต่างดาวไปที่รัฐนิวเจอร์ซีย์เมื่อมาถึงมนุษย์ต่างดาวเดินออกจากรถไป ทำให้เฮเลนกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของมนุษย์ต่างดาว เธอตามมนุษย์ต่างดาวไปและพบกับลูกแก้วเรืองแสงอีกลูกหนึ่งที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างช้าๆ และมันก็เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลก เฮเลนรู้สึกตกใจและรีบกลับไปหาลูกเธอที่รออยู่ในรถ ลูกของเธอกลัวว่าเฮเลนจะแต่งงานใหม่กับมนุษย์ต่างดาว และเขาจะเข้ามาแทนที่พ่อ ลูกของเธอเปิดประตูรถแล้ววิ่งหนีออกไปในป่า เฮเลนก็วิ่งตามไป พวกเขาสังเกตเห็นลูกกลมๆเรืองแสงกำลังลอยขึ้นไปในอากาศ ทรงกลมทั้งหมดกำลังค่อยๆเคลื่อนที่ออกจากโลก เหลือเพียงทรงกลมเดียวเท่านั้นที่มนุษย์ต่างดาวยืนอยู่ มนุษย์ต่างดาวเดินออกมาจากในป่า และบอกให้เฮเลนพาเขากลับไปยังเมือง แต่เฮเลนปฏิเสธการช่วยเหลือ เธอต้องการรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มนุษย์ต่างดาวบอกว่ามนุษย์โลกกำลังทำลายโลกด้วยกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมด มีดาวเคราะห์ไม่กี่ดวงเท่านั้นที่สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาสามารถอาศัยอยู่ได้ ดังนั้นพวกเราจึงมาช่วยโลกจากมนุษย์มนุษย์ต่างดาวเชื่อว่าโลกสามารถฟื้นฟูขึ้นใหม่ได้ หากกำจัดไวรัสที่เรียกว่ามนุษย์ออกไป ตำรวจสายตรวจนายหนึ่งตามพวกเขามา และบอกว่าให้มนุษย์ต่างดาวมอบตัวซะ มนุษย์ต่างดาวไม่สบอารมณ์ เขาดันรถของเฮเลนเข้าไปชนตำรวจด้วยพลัง เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการทำร้ายตำรวจ แค่เอาสิ่งกีดขวางออกชั่วคราว ในขณะเดียวกันหน่วยสืบราชการลับได้ตรวจสอบจุดประสงค์ของการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกกำลังถูกนำออกนอกโลก โดยทรงกลมแปลกๆ พวกเขาคาดการณ์ว่าเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับเรื่องของเรือโนอาห์ พวกเขารู้ทันทีว่าจะถูกโจมตีในอีกไม่ช้า พวกเขาซ่อน bio robot ไว้ในส่วนลึกของฐานทัพใต้ดิน และเหตุการณ์ความไม่สงบก็ลุกลามไปทั่วโลก ดอกเตอร์เฮเลนพามนุษย์ต่างดาวไปรู้จักกับนักคณิตศาสตร์ผู้ได้รับรางวัลโนเบล มนุษย์ต่างดาวรู้สึกหงุดหงิดกับสูตรบนกระดาน เขาจึงตัดสินใจแก้ไขสูตรนั้น นักคณิตศาสตร์เองก็เข้าร่วมแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ด้วย เขารู้สึกประหลาดใจอย่างมาก นักคณิตศาสตร์ถามว่าอารยธรรมของพวกคุณอยู่รอดมาได้อย่างไร หลังจากดวงอาทิตย์ดับพวกเราก็วิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอด นักคณิตศาสตร์บอกว่ามนุษยชาติเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ารู้ว่าตัวเองกำลังจะสูญพันธุ์ เอเลี่ยนรู้สึกทึ่งในคำตอบ ซึ่งเขาก็หยุดคิดสักพัก แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ของฐานทัพอากาศบุกมาที่บ้านของนักคณิตศาสตร์ ก่อนจากกันเขาแนะนำให้ดอกเตอร์เบนสันเปลี่ยนความคิดมนุษย์ต่างดาวด้วยการกระทำไม่ใช่แค่การพูด พวกเขาพยายามหลบหนีเข้าไปในป่า แต่เด็กน้อยพยายามโบกไม้โบกมือให้เฮลิคอปเตอร์สนใจ เด็กคนนั้นสารภาพกับแม่ของเขาว่า ผมนี่แหละที่เป็นคนเรียกทหารพวกนั้นมา ถ้าพ่อผมยังอยู่ พ่อผมต้องทำแบบนี้ เฮเลนจึงตอบกลับไปว่า แต่ตอนนี้พ่อของเธอไม่อยู่แล้ว ทำให้เด็กชายคนนั้นน้ำตาไหลออกมา ทันใดนั้นก็มีทหารคนหนึ่งนำตัวดอกเตอร์เบนสันกลับไปที่ฐานทัพ เฮลิคอปเตอร์อีกสองลำกำลังยิงใส่เป้าหมาย แต่เอเลี่ยนกลับใช้พลังของเขาทำให้นักบินมึนงง และเฮลิคอปเตอร์ก็ชนกัน เด็กน้อยพยายามวิ่งหนีเข้าไปในป่าเพราะกลัวว่าเอเลี่ยนจะมาเอาคืนเขา มนุษย์ต่างดาวช่วยเด็กไว้ก่อนที่เขาจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำและโน้มน้าวทำให้เด็กคนนั้นทำตามที่เขาสั่ง เฮเลนบอกให้รัฐมนตรีกลาโหมปล่อยเธอไปเพราะเธอเป็นคนเดียวที่มนุษย์ต่างดาวฟังและเธอเป็นคนเดียวที่จะช่วยโลกใบนี้ไว้ในระหว่างนี้ทางกองทัพได้ทดลองกับหุ่นยนต์ชีวภาพที่อยู่ลึกลงไปในส่วนลึกของฐานทัพใต้ดิน ระหว่างที่ทดลองเจาะเกราะสว่านเพชรก็ได้แตกออกและในรอยแตกนั้น ก็มีแมลงตัวเล็กๆกำลังงอกออกมา และสุดท้ายหุ่นยนต์ยักษ์ก็สลายตัวเป็นอนุภาคขนาดเล็ก มันกลายเป็นหุ่นยนต์นาโนที่มีลักษณะคล้ายแมลง มันกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวและทำให้ทุกคนในฐานทัพกลายเป็นฝุ่นผง ทางฐานทัพหลักได้รับรายงานนี้ และบอกว่าพวกมันไม่สามารถทำลายได้ และขีปนาวุธที่ยิงใส่พวกมันก็มีแต่จะเพิ่มจำนวนให้พวกมันก็เท่านั้น เมื่อแตกออกพวกมันได้ก่อตัวเป็นฝูงแมลงขนาดใหญ่ปกคลุมท้องฟ้าเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า เมื่อรู้ว่าความสามารถของทหารบนโลกนั้นไม่อาจต่อกรได้ เขาจึงตัดสินใจปล่อยตัวดรเฮเลนออกไป มนุษย์ต่างดาวได้ให้โอกาสเด็กน้อยโทรหาเฮเลน ระหว่างทางเด็กน้อยบอกว่าเขาไม่ได้เกลียดมนุษย์ต่างดาวอีกต่อไปแล้วทำให้มนุษย์ต่างดาวเริ่มทบทวนเกี่ยวกับแผนการทำลายมนุษยชาติอีกครั้งว่าควรทำดีหรือไม่ เด็กน้อยพามนุษย์ต่างดาวไปยังสุสานที่ฝังศพพ่อของเขาไว้ เขาขอให้มนุษย์ต่างดาวฟื้นคืนชีพพ่อของเขาด้วยพลังเหนือธรรมชาติ เอเลี่ยนบอกว่าเสียใจด้วยนะ แต่ฉันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เด็กน้อยไล่มนุษย์ต่างดาวออกไปด้วยความผิดหวัง เฮเลนรีบเข้ามากอดลูกของเธอไว้ เมื่อมนุษย์ต่างดาวเฝ้าดูครอบครัวด้วยความรู้สึกที่สะเทือนอารมณ์ เขาก็ตระหนักได้ว่า มนุษย์ก็มีด้านบวกอยู่เหมือนกัน และมนุษย์โลกสมควรที่จะมีชีวิตต่อไป แต่การจะทำเช่นนั้น พวกเขาต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนวิถีชีวิต ฝูงแมลงนาโน เข้าใกล้นครนิวยอร์กอย่างรวดเร็ว มันกลืนกินสนามกีฬาขนาดใหญ่ภายในเวลาไม่กี่วินาที รัฐมนตรีกลาโหมขอให้ใช้การเจรจาอย่างสันติ แต่ประธานาธิบดีกลับสั่งให้เธอดำเนินการทางการทหารอีกครั้ง มนุษย์ต่างดาวและคนอื่นๆ มุ่งหน้าไปยังทรงกลมเรืองแสงอันเดียวที่เหลืออยู่ในเมือง พวกเขาบุกฝ่าด่านสกัดของทหาร แต่ทหารก็ไม่ไล่ตาม ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ทรงกลมเรืองแสง พวกเขาก็สังเกตเห็นว่าสนามหญ้าที่ควรมีทหารล้อมรอบกลับไม่มีใครอยู่แล้ว พวกเขาถูกโจมตีทันทีโดยกองทัพอากาศ ตามคำสั่งของรัฐมนตรีกลาโหม หลังจากได้สติ พวกเขาก็พบว่าตัวเองถูกห้อมล้อมด้วยฝูงแมลงนาโนขนาดเล็ก มนุษย์ต่างดาวแนะนำให้วิ่งไปที่ทรงกลมเรืองแสง แต่ไม่ทัน พวกเขาจึงมาหลบอยู่ใต้สะพาน มนุษย์ต่างดาวตระหนักได้ว่าแมลงพวกนี้สามารถเจาะเข้าไปในร่างกายมนุษย์ได้ แล้วเด็กน้อยก็เริ่มมีเลือดไหลออกจากจมูก มนุษย์ต่างดาวช่วยชีวิตเด็กโดยการนำแมลงพวกนั้นมาใส่ไว้ในร่างกายตัวเอง มนุษย์ต่างดาวยืนยันคำพูดของนักวิทยาศาสตร์โบราณว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เมื่ออยู่บนความทุกข์และความสิ้นหวัง เขาออกจากที่ซ่อนและมุ่งตรงไปยังวัตถุทรงกลมเรืองแสงเขาสัมผัสไปยังทรงกลมเรืองแสงนั้น และทำให้แมลงนาโนทั้งหมดหยุดทำงาน และในขณะเดียวกัน เทคโนโลยีบนโลกก็ไม่สามารถใช้งานได้ เมืองต่างๆ เข้าสู่ความมืดมิด และชีวิตบนโลกก็หยุดนิ่ง นี่คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับมนุษย์ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมของโลก มนุษย์ต้องเริ่มอารยธรรมใหม่ตั้งแต่ยุคหิน